จากครูบาอาจารย์ต่างๆจากคลิปต่างๆอ่ะที่มันเป็นการพัฒนา พัฒนาเอ่อพัฒนาจิตพัฒนาดวงเนี้ยที่กำลังที่กำลังเริ่ม
วิญญาณ
activate หรือว่าเริ่มเริ่มเข้าเข้าสู่การเปลี่ยนถ่ายตัวตนใหม่อ่ะ อันนี้ทุกคนเก็ตไหม พอเราคลื่นเราสูงใช่ไหมเราเริ่มผ่อนเราเริ่มผ่อนคลายเราเบาสบายกับการทำสมาธิ ทีนี้กลายเป็นปัญญาเราเริ่มเปิด ซึ่งตอนแรกก่อนหน้านั้นนับย้อนกลับไปคือเราใช้ชีวิตเราอยู่ในแต่คลื่นเบต้าเราไม่เคยเราไม่เคยนำพาอารมณ์ความรู้สึกเราไปอยู่ในคลื่นอัลฟาเราไม่เคยใช่ไหมแต่พอแต่พอเราทำสมาได้ทำสมาธิได้สามเดือนหกเดือน คลื่นมันสูงพอคลื่นมันสูง intuition เปิด เหมือนเราเปิดรับเหมือนเราเปิดรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปิดรับเรดาร์หรือว่าเปิดรับ ข้อมูลบางอย่างที่เราไม่เคยรับอ่ะ เข้ามา มันก็เลยเป็นการ เราอยู่ในกฎแรงดึงดูดมันก็เลยเป็นการ พอคลื่นเราสูงมันก็ไปดึงดึงดูดเรื่องเรื่องที่ตรงกับเราอ่ะเข้ามา เรื่องที่ตรงกับเราเข้ามาคือเรื่องอะไรคือเรื่องการ เขาให้เราขอบคุณตัวเอง เซนเริ่มขอบคุณตัวเอง แต่ตอนแรกไม่เก็ตไม่เก็ตไม่เป็นไรแต่เรารู้สึกว่า พอเราทำสิ่งนี้เราสบายใจ เราจะเราจะรับรู้ด้วยความรู้สึกเราเองว่าในเมื่อในเมื่อแต่ก่อนที่ผ่านมาเราคิดแต่ว่ากูไม่เก่งกูไม่นู่นกูไม่นี่กูไม่ดีเท่าเขากับแล้วแล้วแล้วชีวิตเราแย่กับการที่เรามาบอกขอบคุณตัวเองแล้วเรารู้สึกสบายใจอ่ะ เซนเลือกทำสิ่งนี้โดยที่ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไร ทีนี้บอกรักตัวเองขอบคุณตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอ่อ พอวันหนึ่งนะพอวันหนึ่งที่เราบอกขอบคุณแล้วมันไปถึงจิตอ่ะ เขาเรียกอะไรนะเหมือนเราจูนกับตัวเองได้อ่ะทุกคนมันมันเกิดซาบซึ้งซาบซึ้งจริงๆว่าเราว่าขอบคุณนะที่เธอยังอยู่กับฉัน ไม่ว่าจะอยู่สถานการณ์ไหนเธอจะอยู่กับฉันเธออยู่กับฉันตลอดเวลา คือขอบคุณตัวเองทุกคนขอบคุณหัวใจขอบคุณลมหายใจขอบคุณสองมือขอบคุณตาสองดวงนี้ขอบคุณสองมือสองเท้า ที่มันทำให้เรามาถึงวันนี้ มันทำให้เกิดการคอนเน็กตัวเองแล้วมันมันสั่นสะเทือน แล้วมันก็ร้องไห้ออกมา เอออันนี้ทุกคนเก็ตไหม จะค่อยๆไต่ไปนะจะค่อยๆไต่ไป พอเราทำสมาธิ เราได้เคลียร์สมองซึ่งเราอ่ะไม่รู้ ตอนแรกเราไม่รู้ข้อมูลนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วพอเรานั่งไปได้แบบจนได้สภาวะน่ะ มันเกิดการ จักระเราทั้งเจ็ดอ่ะมันเกิดการถูกเขาเรียกอะไรนะถูกชำระล้างแล้วมันแล้วมันหมุนโฟลว์เลยมันทำให้มันเลยมันทำให้เราอ่ะยกคลื่นความถี่ของตัวเองสูงขึ้น พอคลื่นความถี่เราสูงขึ้นอ่ะชุดข้อมูลใหม่ๆที่เราไม่เคยได้รับอ่ะมันเริ่มเข้ามา ไม่ว่าจิตวิญญาณเอ่ยไม่ว่าการพัฒนาตัวเองเอ่ยโดยที่เราไม่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วอ่ะ มันเข้ามามันเข้ามาเรื่อยๆอ่ะพออยู่ในกฎแรงดึงดูดก็ อ่ะเป็นการขอบคุณตัวเอง ต่อมาคือการเขียน Manifest สามหกเก้า เออต่อมานะ ต่อมา คือการเขียน Manifest สามหกเก้า ของนิโคลาเทสลานี่แหละ แล้วตอนนั้นนอกจากจะขอบคุณตัวเองคือมันอยู่ๆมันเข้ามาทุกคนมันมันประเดประดังเข้ามาเลยที่เป็นเรื่องราวใหม่ๆอ่ะ แล้วเราทุกครั้งที่เราได้เสพเรื่องนี้เราเราจะใช้ intuition เราคือเราเรารู้สึกปลอดภัยที่เราเราได้เรียนเรื่องนี้ เรารู้สึกปลอดภัยที่เรารู้สึกว้าวที่เราไม่เคยรู้มุมนี้ เลย ทีนี้การเขียน manifest ใช่ไหมทุกคน ย้อนไปอีกเมื่อสองปีที่แล้วที่ระหว่างเริ่มอ่ะทำสมาธิแล้วนะเริ่มยกขึ้นตัวเองแล้วนะเริ่มขอบคุณตัวเองแล้วนะ อีกอีกอีกกฎหนึ่งก็คือการเขียนสามหกเก้า อันนี้แหละมาเมื่อเช้าเลย เมื่อสองปีที่แล้วเราเขียน manifest เออวัน มันหลายหลายข้อมากเลยที่ที่เซนเขียนเซนเขียนน่ะสามเล่ม ตั้งแต่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาน่ะเขียนสามเล่มในนั้นก็จะมีอะไรในนั้นก็จะมีหนึ่งในนั้นจะมี สุขภาพดี มีสุขภาพดีเพราะว่าเพราะว่า พอพอเราเริ่ม connect ตัวเองได้เราจะเริ่มมองมองเห็นคุณค่าร่างกายเราทุกคน เซนเขียน manifest ว่าขอให้ไม่ใช่ขอให้ขอบคุณละขอบคุณร่างกายที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงสดใส เอ่อสดใสแข็งแรง อ่อนเยาว์ตลอดกาลแล้วก็ขอบคุณในเรื่องที่ตัวเองมั่งคั่ง แล้วมันอีกหลายข้อ แต่พอสองปีต่อมา สองปีต่อมาระหว่างทางใช่ไหม ทำไมทำไมถึงมันก็มันจะค่อยๆแคบเข้ามาแล้วเนาะ หรือถ้าไม่เข้าใจ เออพูดเร็วไปหรือว่าเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรเพิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยถามได้นะเดี๋ยวจะย้อนให้คืออยากให้ทุกคนรู้ว่าเราอ่ะ คือเรามีสิ่งนี้อยู่แล้วแต่เรายังเปิดเปิดหรือว่ารับรู้ไม่ได้ คือเขาจะ
เออ
เราจะมี back ที่โคตร back ที่คอย support เราอ่ะโคตรแบบยิ่งใหญ่มากหรือไม่อย่างนี้ก็ได้นะทุกคน ลองนึกถึงว่า ย้อนกลับคืนไป เราเคยคิดว่าชีวิตเราอ่ะแม่งแบบ มันสุดๆแล้วว่ะ คือตอนนั้นอ่ะตอนไหนที่มันเจ็บสุดตอนไหนที่คิดว่าชีวิตมันจะไม่รอดแล้วอ่ะ แต่ทำไมวันนี้ได้มานั่งฟังไลฟ์นี้ ทำไมอ่ะ ทั้งๆที่วันนั้นคุณบอกคุณโอ้โหแย่มากชีวิตคือไม่มีทางเลือกคิด กูต้องตายแน่กูไม่รอดแน่กูเจ็บมากว่าเรื่องเหตุการณ์นี้กูเจ็บมาก แต่ทำไมเราถึงได้มานั่งฟังไลฟ์นี้ ลองนึกดู อะไร อะไรที่ให้ทำให้เราได้ฝ่าฟันอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คิดว่า เมื่อหลายสิบปีที่แล้วหรือกี่ปีที่แล้ว เรารู้สึกว่าแบบทำไมแม่งไม่มีใคร support กูเลยว่าทำไมพอวันหนึ่งที่กูตกต่ำ แล้วมองหาใครใครไม่มีใครให้ความช่วยเหลือกูเลย แต่ทำไมวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ได้ ก็เพราะตัวเรา เพราะตัวเรา ก็ไอคนที่วันนั้นที่แบบ ที่มันอยู่โดดเดี่ยวอะ ที่ไม่มีใครแลเลยวันนั้นน่ะ ก็ตัวเรานี่แหละทุกคน พาให้เรามาถึงวันนี้ อันนี้ทุกคนเก็ตไหมไม่มีตัวกด เรา แล้วทำไมอ่ะจะไม่ซาบซึ้งไอ้คนคนนี้ ซาบซึ้งเขาหน่อยได้ไหมขอบคุณเขา ขอบคุณเขาในวันที่เราบอกเออวันนั้นเราแย่เราป่วยนะเราป่วยแหละเออเราเรามีหนี้แหละเราไม่มีเงินแหละ แต่วันนี้ยังมีชีวิตอยู่ได้อะ เพราะเรา แต่เราวันวันนี้ วันนี้ที่เราติดปัญหาต่างๆวันนี้ที่เราติดปัญหาไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการงาน จริงๆอ่ะ จริงๆน่ะความต้องการของมนุษย์อ่ะไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะ เรื่องความสัมพันธ์ ทำไมพ่อไม่รักแม่ไม่รักทำไมคู่ผัวตัวเมียไม่ได้รักกันทำไมลูกไม่รักทำไมลูกดื้อทำไมเพื่อนร่วมงานชอบนินทาทำไม เนี่ย ความสัมพันธ์ทุกคน มีไม่กี่อย่างที่เป้าหมายของชีวิตมนุษย์ต้องการมีไม่กี่อย่าง แต่หลักหลักๆเซ็นให้เรื่องความสำคัญ ความสัมพันธ์
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ